คือบอกกูทีว่าให้เลิกยุ่งกับผมสักทีได้ไหมคือรำคาญรำคาญอะถูกไหม
รายการนี้เหมาะสำหรับคนที่ตอแหล ไร้สาระมากค่ะ ใครที่มีสาระหรือโลกสวย
เอาจริงๆตอนนี้แบบ ผมมากเลย
เชิญออกไปนะคะเชิญออกไปข้างนอกค่ะ
กูคุย ถามว่า
ในคลิปวิดีโอนี้อาจจะมีคำหยาบ
เสียงแบบ
คำจัญไรกันบ้างนะคะ ขอให้ทุกคนรับได้กันนะ
ชอบเสยผม
ก็จะประมาณนี้นะคะ
เสยผมสิ เสยผมสิ
ผมเราก็
ก็เสยผมไปเลยสิคะ
ไม่ นะคะทุกคนอย่าคาดหวังบอกเลยว่าอย่าคาดหวังกับฉันนะฉันไม่ใช่คนสวยไม่ใช่คนสวยเลยอันนี้ มาให้เห็นเลยว่าแต่งหน้าแบบผ่านสตูดิโอตรงนี้เลยหนังยางก็คือหนังยางหักของนะคะเล่าๆแบบบ้านนอกนะพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ FC ทุกท่านสวัสดีค่ะมาพบกับช่อง อะไรดีอะ ไม่รู้อะชื่อ YouTube ชื่ออะไรจำไม่ได้อะมีหลายช่องนะคะคือเอาว่ามาเจอกันในช่องนี้แหละ วันนี้ก็คือมิ้นก็จะมาพูดในเรื่องของเวชภัณฑ์สำอางการดูแลผิวอะไรอย่างนี้เนาะคะว่าสำหรับตกลงจะพูดไทยหรือพูดลาวถ้าไม่ค้าตกลาวก็คืออย่าหัวเราะนะทุกคนลักษณะคือหลังจากที่แบบว่าก่อนหน้านี้คือไม่มีอะไรเลยโมมี่แบบเขาเรียกว่าอะไร จะเป็นเพลงก็เป็นเพลงมาเลยซี lip sync กับ lip sync มาเลยอะไรเงี้ยคืออยู่ดีก็โผล่มาอะไรเงี้ยไม่มีการเปิดคลิปไม่มีการพูดถึง topic ใดๆทั้งนั้นคือ manage ก็ยังไม่แน่นอนที่แบบจะพูดอะไรไม่มี topic เลยอะไรอย่างนี้นะคะวันนี้ก็เหมือนเดิม <laughs> วันนี้ก็ไม่ต่างจากวันนั้นนะคะก็เหมือนเดิมก็คือว่าวันนี้มินเองนะคะจะมาพูดในเรื่องของผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณคือพักหลังมาเนี่ยมินทั้งขายออนไลน์ด้วยนะคะก็คือไปเจอผลิตภัณฑ์หลายตัวเลยแหละที่แบบว่ารู้สึกว่าใช้แล้วตัวเองเห็นผลอะไรอย่างเงี้ยค่ะพอเห็นผลปุ๊บก็เลยรู้สึกว่าฉันต้องบอกต่อแล้วแหละ ทั้งเป็นการบอกต่อที่แบบว่าฉันมีรายได้ด้วยประมาณนี้นะคะก็เลยแบบเลือกที่จะมาขายออนไลน์เนาะทีนี้ผลิตภัณฑ์ที่มิ้นใช้ในเรื่องของผิวนะคะเดี๋ยว insert รูป เข้าไปให้ดูนะคะเพราะว่าตรงนี้คือไม่ได้เอาของมาโชว์นะคะเพราะว่า คือเรียกว่าไงมันอยู่ในร้านอะที่มิ้นใช้นะคะเป็นประจำเลยจริงๆใช้มาตั้งแต่ปีหนึ่งเลย ที่ใช้มาตั้งแต่ปีหนึ่งเลยก็คือครีมกันแดดตัวหนึ่งของ Biore เป็นสีชมพูนะคะทุกคนคิดว่าทุกคนน่าจะเคยเห็นนะขออนุญาต แก แอร์มันเป็นไรอะเดี๋ยวฉันขออนุญาตเคลียร์แอร์ก่อนครีมกันแดดนะคะเป็นครีมกันแดดของ Biore ที่เราใช้มานานแล้วตั้งแต่มหาลัยนะคะคือไม่ได้หวังว่าจะขาวจะอะไรหรอกแต่ว่าแค่บอกว่าฉันทามาสม่ำเสมอนะมันจะมีครีมกันแดดตัวหนึ่งนะคะเดี๋ยว insert ให้ดูเลยปริ้งเห็นไหม แล้วตัวต่อไปก็คือสบู่นะคะสบู่ที่ใช้แน่นอนค่ะอะไรดีบุ๋มก็บอกว่าดีคือสบู่แม่บุ๋มเลยค่ะเบนเนตสีส้มนั้นเลยค่ะช่วงนี้ก็ใช้อยู่แต่ก็มีใช้บ้างไม่ใช้บ้างนะคะแต่ว่าคือบางวันใช่บางวันหรอกแล้วแต่บางช่วงเลยที่ใช้เพราะว่าคือแล้วแต่อารมณ์ขี้เกียจก็ไม่ถูบางวันก็ไม่อาบน้ำ เอ๊ะยังไงนั่นแหละประมาณนั้นแหละแล้วคราวนี้เราก็ใช้มาต่อเนื่องนะคะใช้สบู่ถูแล้วก็โลชั่นตัวอื่นไม่ได้ใช้ซิต้าพีสัตวัสลีนบ่ได้ใส่ ตัวนั้นคือไม่ได้ใช้นะคะเพราะว่าขี้เกียจทามากแล้วคนก็ทักว่าทำไมผิวดูใสขึ้นเพราะว่าทานตัวนี้ด้วย นี่ เป็น โฟกัสก่อน เป็นโจจูคอลลาเจนโจจูคอลลาเจนตัวนี้นะคะ เป็นไดเปปไทด์นะคะ ที่มีส่วนผสมของ zinc วิตามินซีแล้วก็ไดเปปไทด์ในนี้นะคะ 1 เม็ดก็คือมีปริมาณเท่ากับ 1,000 มิลลิกรัมส่วนผสมที่เขาบอกในนี้นะคะ คือมิ้นทานเป็นประจำทานมาได้ประมาณ 4-5 เดือนแล้วนะเกอันเนี้ยตัวเนี้ย คือที่เลือกทานเพราะว่าตอนแรกคือไม่ได้คิดว่าฉันจะต้องขาวนะ คือส่วนตัวเป็นคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องคอลลาเจนเรื่องอะไรอะเอาจริงๆนะ อันนี้จากใจเลยคือเราอะเป็นคนที่ไม่ชอบว่าแบบ อ่ะกินแล้วขาวนะตัวนี้กินแล้วขาวนะเพราะเรารู้สึกว่า กว่ามันจะขาวอะมันต้องกินนานอะไรเงี้ยกินนานมากแล้วก็แล้วแต่ผิวด้วยเราก็เลยแบบไม่สนใจนั่นแหละ หลังจากนั้นเราก็ ทานตัวนี้มาเรื่อยๆทานมาตลอด 4-5 เดือนก็คือแบบมีคนทักแล้วว่าเฮ้ยทำไมผิวดีจังเลยผิวแบบใสขึ้นจังเลยอะไรเงี้ยคือเราทานตัวนี้เราก็ทากันแดด BOA แล้วก็สบู่ สบู่เบนเนทที่เราถู คือเราใช้แค่นี้นะคะส่วนโลชั่นตัวอื่นก็ยังไม่มีนะคะไม่ได้ใช้นะคะอันนี้พูดตรงๆเลยเพราะเป็นคนที่ขี้เกียจทาแล้วมีบางคนที่พยายามจะถามฉันมากฉันจะเล่าให้ฟังคือแบบพยายามจะคาดคั้นฉันว่าใช้อะไรหล่อนใช้อะไรหล่อนใช้โสมไหมหล่อนแบบมีสารเร่งขาวอะไรโน่นนี่นั่นไหม ฉันบอกว่าฉันบ่ได้ใส่ฉันบ่มีฉันใช้ตามที่ฉันพูดไปเมื่อกี้มีกันแดดมีสบู่แล้วก็ทานตัวนี้แค่นั้นถ้าฉันใช้พศจ๋าถ้าฉันใช้ฉันเอามาขายให้เธอแน่นอนค่ะแต่ตอนนี้ยังไม่ได้ใช้นะคะแล้วถ้ามี plan จะใช้เนี่ยฉันบอกเลยว่าฉันจะ unbox กล่องให้ดูเลยฉันสิ unbox กล่องมาเลยแล้วฉันสิบอกว่าฉันใส่อันนี้ฉันสิเริ่มใส่มื้อนี้มื้อนี้เริ่มใช้วันนี้ตั้งแต่วันนี้ถึงวันนี้วันนี้คือเปิดกล่องให้ดูเลยว่าฉันเริ่มใช้จริงๆแล้วฉันถึงจะนำมาขายอะไรอย่างนี้นะคะแต่ตอนนี้ยังไม่มีนะคะถามว่ามี plan ไหมที่ จะมาบอกว่าจะขายอะไรเงี้ย ไม่รู้สิก็มีดูอยู่มีดูอยู่ตัวแต่ว่า ก็ยังไม่แน่ใจนะคะขอศึกษาอะไรต่างๆก่อนถามว่ามีไหมก็มีเพราะว่าเราก็อยากมาบำรุงแล้วแหละมาอยากบำรุงผิวเพิ่มขึ้นเพราะว่าถ้าสมมติว่าเราขายครีมขาวปุ๊บแน่นอนว่าเราต้องขยันทาเพิ่มอีกหนึ่งเท่าตัวเพราะว่าถ้าเราไม่ขยันทาเราก็จะไม่เห็นสภาพรีวิวแล้วเราจะไม่สามารถที่จะมาอธิบายให้ลูกค้าหรืออธิบายให้แบบ ทุกๆคนฟังเพื่อนๆทุกคนฟังว่าอันนี้ตัวนี้มันใช้แล้วมันเป็นยังไงมันเป็นแบบไหนนะคะส่วนตัวนี้ก็ตามนี้เลยนะคะเรื่องผิวพรรณคือใช้กันแดดบิโอเลสบู่เบนเนทแล้วก็ทานโจจูคอลลาเจนนะคะไม่มีคอลลาเจนตัวอื่นทานไม่ได้ทาโสมไม่ได้ทาอะไรเพิ่มเติมโลชั่นตัวอื่นก็บอได้ทาเด้อพี่น้องอันนี้คือบอกจริงๆนะคะถ้าทาแล้วหรือซุ่มทาเดี๋ยวมาบอกแน่นอนเพราะว่าฉันจะขายแน่นอนค่ะพศ คิดว่าให้เลิกยุ่งกับผมสักทีได้ไหมคือ รำคาญอะถูกไหม คือเอาแบบถามตัวเองว่าเอาสักทรงไหมเอาสักทรงไหมพศอะไรอย่างนี้ คือเรียกได้ว่าถ้าสมมติว่าเราเขาเรียกว่าอะไรเราใช้ผลิตภัณฑ์ที่ดีๆแล้วเราก็แบบอยากจะบอกต่ออะไรอย่างนี้นะคะ ก็เลยเลือกที่จะมาบอกต่อว่าฉันใช้ตัวนี้นะประมาณนี้ใช้อยู่นะคะไม่มีสปอนเซอร์ใดๆผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะก็มีนะคะก็มีที่ตัวที่ขายเลยนะคะก็มีแบบเซรั่มสตรอเบอรี่เซรั่มผักลดสิวแล้วก็โทนเนอร์พวกนี้นะคะก็คือใช้เป็นปกติอยู่แล้วเป็นประจำวันอยู่แล้วนะคะส่วนตัวก็คือแบบเราไม่อยากให้คุณคาดหวัง ไม่อยากให้คาดหวังตรงที่ว่าเธอเป็นแม่ค้านะเธอเป็นแม่ค้าขายยิมจะต้องสวยสวยแบบสะพรึงแบบสวยสวยแบบใช้คำว่าสวยแบบสวยแบบนั้นคือไม่ใช่นะคะอย่าคาดหวังอะไรจากฉันฉันบอกเลยว่าอย่าคาดหวังอย่าคาดหวังกับฉันฉันเป็นผู้หญิงที่ธรรมดามากแล้วก็เป็นคนหน้าบ้านๆนะคะผิวเผลนี่ก็คือแบบผิวหน้าคือแบบมีหลุมสิวมีอะไรมาอยู่แล้วนะคะไม่ใช่เป็นคนที่แบบผิวเนียนกริบอะไรขนาดนั้นไม่เนียนนะคะ ผิวรูขุมขนกว้างอะไรเงี้ยก็คือเป็นคนที่แบบมีแบบนี้นะคะเพราะว่าเราเป็นคนที่มีปัญหาสิวมาก่อนเนาะทีนี้ก็เลยแบบไม่อยากให้คาดหวังว่าแบบฉันต้องสวยฉันต้องเนียนอะไรขนาดนั้นไม่นะคะเราแบบเราเป็นแบบนี้เราปกติของเราแบบนี้อยู่แล้วเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นภาพ สดๆเลยนะเธอ อันนี้ก็สดๆเลยนะคือผิวจริงๆอันนี้ไม่ได้ทา BB ไม่ได้ทาอะไรอะที่มันเฟกๆอะข้อศอกก็จะแบบนี้ข้อศอกก็จะอย่างนี้ ดูข้อศอกก็ได้ ดูข้อศอกก็ได้ นี่คือผิวจริงๆดูข้อศอกก็ได้คือ ไม่ได้ทา BB นะคะก็รู้สึกว่าตัวเองผิวดีขึ้นแล้วแบบก็มีคนทักว่าแบบทำไมผิวแบบดูใสดูผ่องขึ้นอะไรอย่างนี้นะคะแน่นอนค่ะว่าเราต้องบำรุงดูแลตัวเองแล้วก็ทั้งการบำรุงทั้งการดูแลก็คือทุกคนค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าค่ะลูกค้าค่ะคือเราจะต้องลงทุนทุกอย่างนะคะ จะไม่ตอแหลบอกว่าไม่ได้เฮ็ดอย่างเดียวละ เกิดไม่ได้เฮ็ดอย่างอยู่ดีกับขาวไม่มีทางค่ะที่จะไม่มีทางเลยเป็นไปไม่ได้ที่แบบอยู่เฉยๆโดยไม่ลงมือทำอะไรแล้วแบบอยู่ดีแบบสวยขึ้นทุกคนมีเคล็ดลับของตัวเองทุกคนมีเคล็ดลับมีการดูแลของตัวเอง แต่การดูแลของมิ้นเคล็ดลับของมิ้นนี่คือมิ้นมาบอกทุกคนแล้วก็มาส่งต่อแล้วก็มาขายมานำเสนอขายให้ทุกคนด้วยนะคะบอกได้เลยว่าสินค้าที่แม่ค้าขายเนี่ยคือใช้จริงมีการทดลองใช้ก่อนใช้จริงนะคะ ถึงบอกความรู้สึกถึงส่งต่อความรู้สึกไปได้ว่าใช้แล้วมันเป็นแบบนี้นะระยะแรกมันเป็นแบบนี้นะแกส่วนผสมมันอย่างนี้นะมันปลอดภัยนี่คือสามารถที่จะพูดแล้วก็สื่อสารให้ทุกคนได้ฟังนะคะ วันนี้ก็คือแบบมาเป็นกิจลักษณะมากแม่ไม่รู้ว่าจะไปตัดต่อยังไงนะอันนี้คือไม่รู้จะไปตัดต่อยังไงจริงๆก็คือแบบมีความแบบเริ่มเป็นสตูดิโอขึ้นมาแล้วหนึ่งเนาะสภาพก็คือแบบตามนี้ตามมีตามเกิดอะไรอย่างนี้นะคะก็สำหรับวันนี้ก็ ไม่มีอะไรมากนะคะถ้าใครแบบสนใจสินค้าที่มิ้นขายนะคะก็สามารถที่จะ add ไลน์นี่เดี๋ยวขึ้นไลน์ให้ ตึงตึงตึง อ่ะสมมติว่ามันขึ้นเนาะมันขึ้นหรือยังน่าจะขึ้นแล้วแหละ inbox ทักเข้ามาถามได้นั่นจ้า วันนี้ก็คือมาในธีมแบบว่า อยากเป็นเหมือนยิปซียิปโซอะไรเงี้ยเธอ ยังเหมือนยิปซีแต่ได้เป็นแบบยิบๆอะไรอย่างนี้ได้แค่นี้นะคะ อย่าลืมนะ อย่าลืมอุดหนุนผลิตภัณฑ์ที่ฉันขายนะ อันนี้โจจูคอลลาเจนนะจ๊ะโจจูคอลลาเจนผิวใส อันนี้เซรั่มผักสดลดสิว อันนี้ เซรั่มสตรอเบอรี่อะหมดแล้วหนึ่ง แล้วก็อะไรอีกโทนเนอร์ VC โทนเนอร์เช็ดหน้าลดสิว อันนี้ก็ปังปังไปอีกนะคะ เซตนี้ ถูกมากแม่ ดูแลผิวสิวผิวพรรณได้ดีมาก ปลอดภัยนะคะ ไร้สารอันตรายนะคะ แม่ค้าก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบใช้ครีมในเน็ตเหมือนกันนะคะ ก็มาเจอตัวดีๆ ตัวที่แบบมีมาตรฐานแบบนี้ ยังไงก็ทุกคนก็สามารถที่จะเข้ามาอุดหนุนกันได้นะคะ อยากผิวใส อยากหน้าใส อยากหน้าดีขึ้น เราต้องแบบสวยๆ ปังๆ นะคะ ทุกคน inbox มาได้เลยนะทุกคน สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกคนที่แบบดูเข้ามาถึงแบบระยะเวลา เรียกว่าดูเข้ามาถึงณเวลาเนี้ยณนาทีนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ แม่ค้ามือใหม่แล้วก็พยายามที่จะเป็นยูทูบเบอร์แล้วพยายามที่จะพูดแต่ว่าก็พูดได้แค่นี้นะคะพูดยังไม่เก่งยังมีแบบติดๆขัดๆบ้างอะไรอย่างนี้เนาะก็คือแบบยัง manage ไม่ดีเท่าไหร่นะคะ ต้องขอขอบคุณที่แบบทุกคนเข้ามาติดตามเข้ามาดูนะคะ แล้วก็อยากให้กดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามใส่กระดิ่งกิ้งกิ้งเห็นไหมตรงนั้นอะกดกระดิ่งไว้เพื่อติดตามเพื่อจะมีคลิปอะไรมีคอนเทนต์อะไรเข้ามาแบบบอกทุกคนนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะ ขอขอบคุณนะคะ วันหน้าเรามาเจอกันใหม่ค่ะ กับ topic อะไรดีนะ ยังคิดไม่ออก เดี๋ยวมีคอนเทนต์แล้วเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังเนาะ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ